สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับเกตนะครับ T S Racing นะครับแต่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับตัวนี้นะครับได้รับการปรับปรุงนะครับให้ตัววัดรอบนะครับทำงานได้เสถียรขึ้นนะครับไหลลื่นขึ้นกว่าตัว Racing ที่เป็นเวอร์ชันน1นะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่2นะครับก็คือจะ มีการปรับปรุงในเรื่องของความสมูทของตัวเกตในเรื่องของวัดรอบนะครับให้ใช้งานได้ไหลลื่นเสถียรขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับนะครับนะครับสังเกตวัดรอบนะครับตัว rpm เลขจะวิ่งขึ้นกว่าเวอร์ชันที่1ที่ที่วางขายไปในท้องตลาดนะครับตรงนี้จะเป็นเวอร์ชันที่2นะครับสำหรับเกตทีเอล s i n g นะครับนะครับจะไหลลื่นกว่านะครับวัดรอบนะครับจะไม่น่วงไม่ดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ เลยนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าที่สองครับหน้าที่สองนะครับดูนะครับนะครับจะมีความเสถียรขึ้นนะครับเรื่องของวัดรอบนะครับก็คือจะสมูทขึ้นนั่นเองนะครับดูหน้าถัดไปครับหน้านี้นะครับนะครับคือรอบจักวานไปตามตัวรถนะครับ เลขไม้นั้นหลังจะเป็นวัดรอบของรถนะครับส่วนจอเกตจะอยู่ด้านหน้านะครับัอเกตว่าะนะครับสถเยรนนะครับเนี้ยนะครับอันนี้คือหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับนครับเห็นไหมครับรอบก็ก็คือกวาดได้นิ่งขึ้นสถเยรนขึ้นไหลลื่นขึ้น ดีนะครับในเวอร์ชันหนึ่งก็ขายดีนะครับแต่เวอร์ชั่นนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของวัดรอบต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเกจจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับที่ตัวเครื่องด้วยนะครับสำหรับเวอร์ชันที่2ของ T ีเอสเอนะครับก็าสามารถสแกนโค้ดนะครับและลบโค้ดได้นะครับเมนูใช้งานเป็นภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเลขตั เริงหาเกตวัดอยู่นะครับตัวท Ra เอเดซิงเวอร์ชันตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวทางเลือกของท่านนะครับที่จะนำไปใช้งานกับรถนะครับนะครับเพราะว่าเมนูนะครับเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับก็คือสามารถกดเข้าไปนะครับตั้งค่าต่างๆนะครับของรถได้เลยเมนูสไทยนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะเข้าไปวินิจฉัยนะครับคือสแกนโค้ดได้นะครับสแกนโค้ดลบโค้ดล้างโค้ดแล้วก็ ล้างโค้ดแบบออโต้ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับคอยติดตามนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะวางขายในเร็วๆนี้นะครับสมมติขึ้นครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ